จังหวัดหนองคาย ไทยลาวแห่ซื้อดอกกุหลาบ บรรยากาศวันวาเลนไทน์ที่จังหวัดหนองคายเป็นไปอย่างคึกคัก ร้านจำหน่ายไม้ดอกไม้ประดับบริเวณถนนประจักษ์ในเขตตัวเมือง เปิดให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อรองรับความต้องการของลูกค้าจำนวนมาก ทั้งชาวไทย ชาวลาว และนักท่องเที่ยวต่างชาติ ที่เดินทางมาซื้อดอกไม้ โดยเฉพาะดอกกุหลาบ ซึ่งเป็นสินค้ายอดนิยมในช่วงเทศกาลแห่งความรัก ส่งผลให้ยอดจำหน่ายพุ่งสูง จนสินค้าแทบไม่เพียงพอ แม้ร้านค้าจะรับดอกไม้เพิ่มมาจากจังหวัดเชียงใหม่ก็ตาม นางเกวลีวุฒิโกวิท เจ้าของร้านดอกไม้เปิดเผยว่า ยอดจำหน่ายในปีนี้สูงกว่าปีที่ผ่านมา แม้ภาวะเศรษฐกิจชะลอตัวก็ตาม โดยดอกกุหลาบสีแดงและสีขาว ยังคงได้รับความนิยมมากที่สุด มีราคาขายเริ่มต้นที่ดอกละ สามสิบ บาท ส่วนช่อดอกไม้มีราคาตั้งแต่ หนึ่งร้อยถึงห้าร้อย บาท ไปจนถึงหลักพันบาท ขึ้นอยู่กับรูปแบบขนาดและพันธุ์ของดอกไม้ นอกจากนั้นยังมีการจำหน่ายดอกไม้อื่นๆ เพื่อให้ลูกค้าได้เลือกตามความต้องการ กลุ่มลูกค้าส่วนใหญ่ประกอบด้วยนักเรียนนักศึกษาวัยทำงานและนักท่องเที่ยว โดยเฉพาะลูกค้าจากสปป.ลาว ที่นิยมซื้อดอกกุหลาบ ครั้งละไม่น้อยกว่า หนึ่งพัน ดอก เพื่อนำไปจำหน่ายต่อ ทำให้พนักงานต้องเร่งจัดช่อดอกไม้ตลอดทั้งวัน เพื่อให้ทันต่อคำสั่งซื้อที่เข้ามาจำนวนมาก นอกจากดอกไม้แล้ว ตุ๊กตาของขวัญยังได้รับความนิยมเช่นกัน โดยมีราคาตั้งแต่ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย บาท สำหรับขนาดเล็ก และประมาณ ห้าร้อย บาทขึ้นไปสำหรับขนาดใหญ่ ทั้งนี้บรรยากาศการซื้อขายที่คึกคัก ทำให้ผู้ประกอบการหลายรายมียอดขายสูงเกินคาดในช่วงเทศกาลวาเลนไทน์ปีนี้
เพราะว่าวันหยุดใครๆก็หยุดเนาะก็มาซื้อดอกไม้สิคะเศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ราคาเราก็ไม่ได้ดำสูงมาก
ไอเราอยากให้รัฐบาลใหม่ช่วยอะไรบ้างครับ
อ่าช่วยให้ทำให้เศรษฐกิจมันดีขึ้นมากกว่านี้หน่อยค่ะ
ครับ ดอกกุหลาบสีอะไรนิยมมากที่สุดครับ
สีแดงเหมือนเดิมละค่ะสีแดงสีขาวแต่สีขาวก็ส่วนน้อยส่วนมากจะเป็นสีแดงแล้วก็มีสีอื่นประกอบเป็นสีเหลืองสีชมพูสีม่วงเงี้ยคือมาให้ลูกค้าเลือกหลากหลากหลายแล้วก็มีดอกไม้นอกประกอบมาด้วยเยอะแยะมีลิลลี่มีคาร์เนชั่นมีไฮเดรนเยีย
แล้วก็ไอเริ่มต้นที่เท่าไหร่ครับ
เริ่มต้นเหรอคะสามสิบบาทไงคะหนึ่งดอกสามสิบบาท
ถึง
ถึงสองพันสามพันแล้วแต่ลูกค้าอยากได้ใหญ่ขนาดไหนเราก็จัดให้ได้ค่ะ